สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel มาพร้อมกับความคืบหน้าสำคัญ เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนสูตรการคำนวณบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ประชุมบอร์ดประกันสังคมชุดที่ สิบสี่ ครั้งที่ สิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีมติเห็นชอบในหลักการปรับปรุงสูตรการคำนวณบำนาญชราภาพโดยเปลี่ยนมาใช้สูตร CARE การคิดเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่ ที่เป็นธรรมกับผู้ประกันตนมากขึ้น ซึ่งสาระสำคัญมีดังนี้ ข้อแรกปรับวิธีคำนวณเงินบำนาญจากเดิมที่ใช้ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเปลี่ยนมาเป็น ใช้ฐานเงินสมทบเฉลี่ยตลอดอายุการทำงานคูณกับค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบเพื่อสะท้อนรายได้ที่แท้จริงมากขึ้น ข้อ สอง เรื่องการชดเชยช่วงเปลี่ยนผ่านสำหรับบางคนที่คำนวณบำนาญสูตรใหม่แล้วได้น้อยกว่าสูตรเดิม จะมีมาตรการชดเชยเป็นเวลา ห้า ปี โดยในปีแรกหลังแก้กฎหมายจะชดเชยส่วนต่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองชดเชย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามชดเชย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่ชดเชย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และปีที่ห้าชดเชย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อ สาม การกำหนดแนวทางจ่ายบำนาญใหม่ จะใช้ระบบคะแนนบำนาญชราภาพหรือ Pension Point โดยคิดจากค่าจ้างที่นำส่งเงินสมทบ และจะมีการปรับค่าบำนาญตามดัชนีค่าครองชีพหรือ CARE เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจจริง ข้อ สี่ ให้สำนักงานประกันสังคมจัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์การบริหารความยั่งยืนทางการเงินหรือ Funding Strategy เพื่อเสนอให้คณะกรรมการพิจารณารวมถึงแนวทางปรับเพิ่มเพดานอัตราเงินสมทบซึ่งไม่ได้มีการปรับมานานแล้วโดยตั้งเป้าให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และล่าสุดจากการสื่อสารจากเพจประกันสังคมก้าวหน้าได้สื่อสารเป็นข้อความผ่านเพจว่าอัปเดตสำนักงานแจ้งหลังประชุมหน่วยงานภายในเตรียมประชาพิจารณ์ สูตรบำนาญใหม่แค่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จากการประชุมภายในสำนักงานประกันสังคม เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมามีการอัปเดตว่า จะเปิดประชาพิจารณ์เรื่องนี้ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบกลางทางกฎหมายและช่องทาง ไลน์ Official Account ของสำนักงานครับ เรียกได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของการปฏิรูประบบบำนาญที่จะส่งผลต่อผู้ประกันตนในอนาคตอย่างมาก เลยทีเดียวครับและขอบคุณแหล่งที่มาของการสื่อสารจากเพจประกันสังคมก้าวหน้าด้วยนะครับที่มีการสื่อสารอัปเดต ถือว่าเป็นความคืบหน้าสำหรับผู้ประกันตนที่ติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง หากท่านกดติดตามคลิปนี้ท่านจะได้รับชมเรื่องการปรับสูตรแคร์อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้รับชมคลิปหรือข่าวสารอย่างต่อเนื่องในครั้งต่อไป และอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ